เป็นคนที่ว่างมากแล้วก็ขี้เกียจมาก
โอ๊ย <laughs>
อันเนี้ยเป็น
โอเค
ตัวขี้เกียจของจริงเลย เออ แล้วก็
อะฮะ
คือเป็นคนที่ขี้เกียจอะแล้วก็เหนื่อยง่าย ไม่ได้ยุ่งเลย
อืม
มีเวลามีเวลาเต็มที่
อืม
เพราะว่าเอาจริง ๆก็คือว่าก็จากรอบนั้นนะที่เราเรียงความลำดับชีวิต
อืม
เรารู้ว่าเวลาเราอยากอยู่กับลูกเยอะ เราชอบอยู่บ้านเราเป็น
ครับ
introvert ดังนั้นเนี่ย
ครับ
จ <clears throat> ริง ๆ มันเป็นศิลปะในการเขาเรียกศิลปะในการปฏิเสธอีกอันหนึ่งก็คือว่า how to say no กับสิ่งไม่สำคัญ
อืม
เออ อะไรที่แบบ
อืม
อะไรที่ไม่
อืม
work ก็ไม่รับอ่ะ ไม่เอาไม่ไปอะไรเงี้ย
อืมอือๆ
เวลาเยอะมากพี่เป็นคนที่มีเวลาเยอะมาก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 เลยอ่ะเออแล้วแล้วเนื่องจากเราเป็นคนที่ขี้เกียจเราก็เลยพยายามจะหาทาง
อืมๆ
shortcut ที่ทำอะไรให้มันแบบใช้เวลาน้อยๆความอดทนก็ต่ำนะ เป็นคนที่สมาธิสั้น เวลา
อืม
ประชุมเนี่ยยาวๆก็ไม่เอาอ่ะ ก็คือแบบเอาแบบสามสิบนาทีจบได้ไหมอ่ะ คือไม่ต้องรอนั่งกันสามสี่ชั่วโมง เออ ดังนั้นมันก็
อา
มันก็ด้วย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 อารมณ์ด้วยนิสัยเรา มันก็ทำให้จริง ๆ ก็ก็ไม่ได้บริหารจัดการอะไรตัวเองยาก คืออะไรอะไรไม่ชอบก็ไม่ทำแต่โอเค
อืม
ตอนนี้เราก็ค่อนข้างเลือกได้นะ เพราะเราก็ทำอะไรมาเยอะ
อา
แต่แต่ช่วงช่วงหนึ่งเราก็จะมาอะไรที่ไม่ชอบก็พยายามจะไม่ทำมันนะอืมหรือว่าไม่อยาก
อา อะฮะๆ
เออพยายามใช้ชีวิตกับสิ่งที่เราคิดว่าสำคัญก็คือสี่ข้อนี่แหละ อยู่กับลูกอยู่บ้านออกกำลังนี่เป็นเรื่องที่ใช้เวลาเยอะมากทุกวันนะฮะแล้วก็พยายามมองหาอะไรที่รื่นรมในชีวิตสนุกสนานเนี่ยพูดคุยอย่างเงี้ยเป็นความสุขในชีวิตแล้วสุดท้ายคือทำตัวเป็นประโยชน์
อะฮะ อะฮะ อืม ครับผม
อะไรที่ทำตัวเป็นประโยชน์ได้ก็ก็ทำเช่น
อืม อืม
มีคนมาขอปรึกษาเนี่ยมาขอไลน์ไปเลยก็
อืม อืม
ทำแต่ถ้าเหนื่อยก็เบี้ยวนะเออถ้าเหนื่อยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเราก็เบี้ยวได้แต่ว่า
อือ ๆ <laughs> วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับที่ไม่เบี้ยวนะครับ <laughs>
เออก็ เออถ้าเออก็ก็ก็จะใช้ชีวิตแบบนี้แหละเออดังนั้นดังนั้นก็จัดการได้เพียงแต่พี่ว่าเราต้องเรียงหินก้อนใหญ่เราก่อน แล้วแล้วเราเอา
อืมอืม
เอาเวลาใช้หินก้อนใหญ่เป็นหลัก แล้วเราก็จะสบายใจละหลังจากนั้นเราค่อยทำอะไร เราก็จะมีเวลาอย่างอื่น หินก้อนใหญ่ใช้เวลาไม่เยอะหรอกแต่ส่วนใหญ่คนที่ที่ถึงบอกไง ยิ่งมีวินัยยิ่งเป็นอิสระ discipline come freedom แม้กระทั่งเรื่องเวลา
อืม อืม
ถ้าเรา
อืม
เรียงลำดับชีวิต แล้วเราไม่ใช้เวลาไปไถ TikTok ทั้งวันเนี่ย เราจะมีเวลาเยอะมากนะ
อืม
เออดังนั้นเนี่ย
อืมอืม อือ
เออ เราทำใช้เวลานั้นก่อนแล้วว่างค่อยมาถ่าย TikTok ไง คนส่วนใหญ่ถ่าย TikTok ก่อนแล้วค่อยไปทำเรื่องสำคัญ
อืม อืม
เออ ดังนั้นเนี่ย
อืม
เออ มันเป็นพี่พี่เดี๋ยวไว้ถ้าใกล้ๆจบคุยเรื่องวินัยก็ได้ชอบคุยเรื่องนี้ discipline come freedom จริงๆ
อาได้
ถ้าเราถ้าเรามีวินัยนะ
ได้
เราจะมีอิสระเยอะมากเลย คิปโชเก้บอกว่าถ้าเราไม่มีวินัยเราจะตกเป็นทาสของ
อา
passion กิเลสตัณหาทั้งหลายอะไรเงี้ย
อะฮะ
ถ้ามี discipline เนี่ยมันจะทำให้เราพบกับ
ครับ
true freedom นะครับ
ได้เลยครับ ผมว่าต้องเขียนแล้วครับ ความลับจากฟ้านะครับ <laughs> รออ่าน
ใช่ใช่
นี่คุณกิฟต์ก็ฟังอยู่นะครับ เขาทักทายมาแล้วก็ขอบคุณมานะครับคุณกิฟต์